Hello grade five nice to see you again. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้เจอกับครูมีนอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันที่หัวข้อ at school at school ตรงนี้นะคะ นี่คือหัวข้อที่เราจะเรียนค่ะ เราเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง มาดูที่ประโยคสนทนากันค่ะ ประโยคสนทนา แต่ก่อนที่เราจะไปที่ประโยคสนทนานะคะครูมีนจะให้เด็กๆ เติมคำศัพท์คำนี้ลงไปก่อนค่ะ นั่นก็คือคำว่า you นั่นเองนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าครูมีนพิมพ์ตกไปต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราเติมแล้ว มาดูบทสนทนาของเราค่ะ จะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับว่า คุณเนี่ยมีเรียนวิชาอะไรในวันต่างๆ นั่นเองนะคะ อย่างเช่นในประโยคแรกนะคะ เราจะถามเพื่อนเราว่าคุณมีเรียนวิชาอะไรในวันจันทร์ตอนเช้า เราจะใช้ประโยคว่า What have you got on Monday morning? What have you got on Monday morning? แปลว่าคุณมีเรียนวิชาอะไรในวันจันทร์ตอนเช้า Monday ก็คือวันจันทร์ morning ก็คือตอนเช้า ทีนี้เวลาเราจะตอบนะคะ เราจะบอกว่าฉันมีเรียนวิชานี้กับวิชานี้ สมมติครูมินจะเอาวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะคะครูมินเติมก่อนนะครูมินจะเติมคำว่า math ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็ English ที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษ ทีนี้เวลาคุณมินจะตอบเป็นภาษาอังกฤษคุณมินจะตอบว่า I've got math and English. I've got math and English แปลว่าฉันมีเรียนวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ประโยคคำถามข้อที่สองค่ะ ประโยคที่สองนะคะ อันนี้ค่ะ Have you got dot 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 on Monday? Have you got dot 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 on Monday? ถามว่าคุณมีเรียนวิชาจุดๆๆในวันจันทร์ไหม คุณมีเรียนวิชาจุดๆๆในวันจันทร์ไหม อย่างเช่นคุณมีใส่คำว่า คุณมีเรียนวิชาพละศึกษา ในวันจันทร์หรือเปล่าพละคุณมีจะใส่คำว่า P E Have you got P E on Monday? Have you got Have you got P E on Monday? แปลว่าคุณมีเรียนวิชาพละในวันจันทร์ไหม ถ้าเราจะตอบว่ามีเรียนเราก็ตอบ Yes, I have. Yes, I have. ถ้าเราไม่มีเรียน เราจะตอบว่า No, I haven't. No, I haven't แปลว่าไม่ ฉันไม่มีเรียนนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างประโยคบทสนทนานะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปฝึกพูดประโยคสนทนานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราควรรู้กันก่อน vocabulary นะคะคำศัพท์ที่เราควรรู้ มาดูอันแรกค่ะ ก็คือเป็นหัวข้อ เจ็ดวัน seven day นะคะ วันทั้งเจ็ดนั่นเอง มาดูวันแรกค่ะ Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัส Friday วันศุกร์ and Saturday วันเสาร์นั่นเองค่ะ ทันกันอยู่ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ในช่วงเวลาในหนึ่งวันเนี่ย มันจะมีอยู่สามช่วงเวลาหลักๆนั่นเองนะคะ ก็คือ times of the day times of the day แปลว่าช่วงเวลาในหนึ่งวัน มีช่วงเวลาไหนบ้าง มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ number one morning morning แปลว่าตอนเช้าค่ะ number two afternoon afternoon แปลว่าตอนบ่ายค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ the last one evening evening คือตอนเย็นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ school subjects school subjects แปลว่าวิชาต่างๆ ว่าเราเรียนวิชาอะไรบ้าง มาดู number one ค่ะ รูปภาพนี้ค่ะ ก็คือเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราอ่านว่า history history ประวัติศาสตร์ค่ะ number two วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ science science and number three art art แปลว่าวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ number four English English แปลว่าวิชาภาษาอังกฤษค่ะ number five I T I T ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนะคะ number six P E P E แปลว่าวิชาพละศึกษาค่ะ number seven geography geography แปลว่าวิชาภูมิศาสตร์ค่ะ number eight maths math แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ and the last one number nine music music แปลว่าวิชาดนตรีค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้แล้วนะคะ เราก็จะนำคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยแหละ มาใช้ประกอบในประโยคสนทนาของเรานะคะแล้วทีนี้เราก็จะไปกันที่แบบฝึกหัดของเราค่ะ exercise one at school อันนี้จะง่ายหน่อย ให้เราจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์นะคะ นักเรียน เราก็ดูรูปภาพค่ะ ดูรูปภาพต่อไปนี้ว่ามันตรงกับคำศัพท์อะไร เราสามารถเปิดเข้าไปดูที่หน้าแรกได้นะคะ หลังจากที่เราเจอคำศัพท์และรูปภาพที่ตรงกันเราก็สามารถโยงตรงนี้ได้เลยนะคะ โยงด้วยปากกาสีแดงนะคะ โยงได้เลย อันนี้ง่าย ๆนะคะ ต่อมา exercise two นะคะ exercise two แบบฝึกหัดที่สองให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามประโยคต่อไปนี้นะคะ ดูรูปภาพของเรากันก่อน มีตัวอย่าง A และตัวอย่าง B นะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่าง A กับ B มาดูที่ตัวอย่าง A กันก่อน คำถามจะไม่เหมือนกันเนาะ ตัวอย่าง A เขาถามว่า what have you got ตรงนี้อย่าลืมเติมนะคะ ตรงนี้คุณมินจะให้เติมไปคำว่า you ตรงนี้ เติมทุกข้อเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมทุกข้อเลยที่เป็นประโยคนี้อ่ะครูมีนเติมให้ดูก่อนนะ โอเค หลังจากที่เราเติมเสร็จแล้วมาดูที่ตัวอย่างประโยคค่ะ What have you got on Tuesday afternoon ตรงนี้นะคะ What have you got on Tuesday afternoon ถ้าถามว่าคุณมีเรียนวิชาอะไรในวันอังคารตอนบ่าย คุณมีเรียนวิชาอะไรในวันอังคารตอนบ่าย ในรูปภาพนี้เขาให้วิชาประวัติศาสตร์มาใช่ไหมคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ เราก็จะตอบว่า I've got history and maths. I've got history and maths ก็คือให้เราดูวิชาต่างๆ ที่เราเรียนแล้วเราก็ใส่ลงไป อย่าลืมคำว่า I've got แล้วก็ and ลงไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะเติมชื่อวิชา ต่อมาค่ะตัวอย่าง B ค่ะ ตัวอย่าง B เขาถามว่า Have you got English on Monday? Have you got English on Monday? เขาถามว่าคุณมีเรียนวิชาภาษาอังกฤษในวันจันทร์หรือเปล่า ทีนี้เวลาเด็กๆตอบนะคะ ให้เด็กๆดูตรงนี้เลยว่าเขามีเรียนหรือไม่มีเรียน ถ้าเป็นกากบาทอย่างเงี้ย ไม่มีเรียนแน่นอน ก็ตอบ No, I haven't. No, I haven't. แต่ถ้าเขามีเรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้ว ถ้าสมมุติว่าไม่มีกากบาทตรงนี้ แต่ว่าเขามีเรียน เราจะตอบเป็น Yes I have ในกรณีที่เรามีเรียนนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ไปดูในแบบฝึกหัดของเราเลยว่า ในข้อไหนที่เป็น no ในข้อไหนที่เป็น yes นะคะ เนื้อหาของแบบฝึกหัดก็จะมีทั้งหมดเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่สงสัยหรืองงว่าตรงนี้ทำยังไงสามารถส่งไลน์มาถามคุณครูได้นะคะ คุณครูพร้อมตอบเสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาของเรามีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ Goodbye, see you later.